อ่ามาดูท่อนโซโล่ intro นะครับเพลงนี้อยู่ใน key F สายสองช่องที่สิบสามนะครับมาดูกัน ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบ สิบสองก็ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบสี่ ถอยมาช่องที่สิบอีกครั้ง สิบสอง ดีดหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบสี่ นั้นขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบสอง ลงมาสายสามช่องที่สิบ อีกสองครั้งแล้วก็ขึ้นมาสายสี่ช่องสิบสองอีกหนึ่งครั้งลงมาสายสามช่องสิบ สิบสอง ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบแล้ว hammer on มาสิบสอง ถอยมาช่องที่สิบ อ่าลงมาสายสามช่องที่สิบ สิบสองดีดซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบสี่ ลงมาสายสองช่องที่สิบสาม สิบห้าสายหนึ่งช่องที่สิบสาม สายสองช่องที่สิบสาม สิบห้า อ่าแล้วถอยมาช่องที่สิบสามแล้วดันหนึ่งเสียง คลายลงมาสิบเอ็ด ดีดซ้ำหนึ่งครั้งสิบ แล้วก็ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสอง ถอยมาช่องที่เก้า สิบ สิบสอง อ่าแล้วลงมาสายสองช่องที่สิบ สิบเอ็ด ดีดซ้ำหนึ่งครั้งแล้วสไลด์มาสิบสาม มาดูท่อนโซโล่กลางครับสไลด์สายสามช่องที่สิบสองมาสิบสี่ ลงมาสายสองที่สิบสาม สไลด์มาช่องที่สิบห้ามาสิบเจ็ด ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสาม แล้วก็ขึ้นมาสายสองที่สิบเจ็ด ถอยมาช่องที่สิบสามสายสอง hammer on มาสิบห้า แล้วก็สไลด์สายสามช่องที่สิบสองมาสิบสี่ครั้งหนึ่ง ลงมาสายสองที่สิบสาม ดีดซ้ำหนึ่งครั้ง สิบห้า แล้วก็ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสองมาสิบสี่ hammer on มาสิบสี่ แล้วก็มาสิบสอง อ่าแล้วขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบ hammer on มาสิบสอง ลงมาสายสามช่องที่สิบ ก็มาช่องที่สิบสอง สไลด์มาสิบสี่ ลงมาสายสองช่องที่สิบสาม สิบห้า สายหนึ่งช่องที่สิบสาม ขึ้นมาสายสองสิบสาม สิบห้า แล้วก็มาดันสายสองช่องที่สิบสาม สิบเอ็ด อีกซ้ำหนึ่งครั้ง แล้วก็สไลด์สิบสามมาสิบห้า ถอยมาช่องที่สิบสาม อีกสองครั้ง อ่าแล้วถอยขึ้นมาสายสามช่องที่สิบ สิบสอง เดี๋ยวซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบสี่ สายสองที่สิบสาม สิบห้า สายหนึ่งช่องที่สิบสาม ขึ้นมาสายสองที่สิบสาม อ่าแล้วซ้ำสายสองช่องที่สิบสาม hammer on มาสิบห้า ลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบสาม อีกซ้ำหนึ่งครั้ง ขึ้นมาสายสองที่สิบห้า ลงไปสายหนึ่งที่สิบสาม สิบสาม สิบห้า ดัน อ่าแล้วมา สิบห้าปกติ แล้วถอยมาช่องที่ เก้าสายสามครับ สิบเดี๋ยวซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบ สิบมาสิบสอง ลงมาสายสองช่องที่สิบ สิบเอ็ดอีกซ้ำหนึ่งครั้งสไลด์มาสิบเอ็ดมาสิบสาม